ฝนตกฮำ
แต่เราบอกว่าได้บ่
ดินย้อยๆ
เราว่าตอนนี้บ่รู้ว่าได้บ่ บ่ได้ขายบ่
ตีได้แล้วนี่
บ่เราลงของเราก็ใส่อีกเขาก็ใส่
ตี 3
ตี 3แล้ว
คือคนซื้อแล้วแหละ
โอ้ยตกได้ตกดีแถวะ
ถ่ายรูปอย่าได้พาไป น้องไป
เป็นสาวน้องนั่นก็ได้
แล้วว่าเราบ่สนไม่ได้ที่ได้บ่ได้บ่เกี่ยว คือเราของมันคือว่ามันเกินค่าที่ว่าเราเบิกของเราซื้อของนะ ก็คือเราซื้อมาขายซื้อมาของเงี้ย
อืม
คือแบบว่าทางบริษัทว่าอ้าว
บ่ได้ลำดอกมื้อนี้
เขาไม่ได้ขายอย่างนี้
บ่คือดอก
แต่พวกเราซื้อมาเราเบิกของ
ฝนแห้งคัก
มาเงินเขาแล้วนี่บัด เงินเขาได้เดือนนี้ ต้นทุนมาแล้ว เดือนแรกก็ได้8,000แค่ซื้อของมาใส่จริงๆมาหาที่เป็นตัวหนานี่เขาบอก ว่าของใส่มาใส่เดือนที่นึง
เรียกว่ายอด
แม่ก็เบิ่งอีกว่า
โอ้
ลูกค้า แล้วคนใหญ่ก็ส่งให้เรา
เก็บของ
ก็ที่เฮ็ดให้ท่านว่าผู้ใดบ่เข้าใจพี่น้องว่าลงทุนนี่นะ เป็นลูกโป่งที่เฮ็ดนะเจ้าเขาแล้ว คนบ่รู้ หนึ่ง พ่อใหญ่เฒ่าแล้วเราบ่มีเงินมาส่งไก่ ปลาไก่บ่เฮ็ดงาน ปลาไก่อยู่ซื่อปลาไก่บ่มีเงินใช้ ปลาไก่ก็ได้ใส่หัวว่าเดี๋ยวก็นำพ่อใหญ่เฒ่าฝรั่ง มาลงทุนว่า
อยู่ประเทศไหน
เยอรมันเออเยอรมัน ถ้าลงทุนเนี่ยป๋าให้อยู่นะบอกแล้วก็เอาเงินมาพ่อใหญ่เฒ่ามาลงทุนบัด ถ้าได้เดือนพ่อใหญ่นี่ต้องส่งให้เราด้วยกัน หลังจากที่ว่าพ่อไม่ได้ส่งนะป๋าไม่ได้ส่งนะป๋าแก่แล้ว
อืม
ไก่มาหาอีกบัดนี้พอไก่ได้เห็นลงทุนมาน่ะลงทุนซื้อของมากับว่าขาย
เออ
แล้วก็ส่งมาให้ตอนเดือนละ60,000 60,000ตอน เงินเขานั่งเชื้อก็ได้เงินนะของก็ได้ขาย แล้ว
ขายของก็คือกำไร
เออ
ต่างหาก
คนเราหัวดีแบบแต่ว่าคน
โอ้คือสบาย
คนเบิ่งนี่ว่าเจ้าบ่ลงทุนจะคิดได้อีหยังให้ผู้ใดใส่
เออ
ให้พี่น้องเด้
เออ
ให้คอยแห้งเด้นะ
ให้เขาใส่ฟรีก็ได้เขาได้เงินอยู่แล้ว
พวกของมันแพงเลย
โอ้ย
2,000เนาะ
อ๋อตกแล้ว จอเขาพับหรอบ่ฮะไม่จอกับว่าท่านพับ
บ่ได้แล้ว
เบิ่งได้
ขายมาได้
ไอ้สารพัดซื้อกล้วยตาก
ตากอยู่แต่ว่าต้องให้มันแห้ง
จอนั่นถึงจอ
มันจอคนละอย่างเนี่ยมึงบ่าอันเปิดก้นเนี่ยจอข้างในมันคนละรุ่นแหม
คือมันจอเดียว
เอออันนั้นจอมันปิดมิดชิดกันน้ำในของนครศรีเขาซื้อมาใหม่แหม อันนี้ว้าย อันนี้มันแน่กวางโจงโป้งอยู่โกอันจอข้างหลัง
เขาก็ปล่อยตากฝนไปเลย
จออันนั้นเขาปิดข้างหลังนี่หมดบ่มีฮูจังซี่เด้
เขาเฮ็ดหัวข้างเลย
มันหนาวเลย
ฮุกแล้วนี่เนี่ยจอกับบ้านโล่งอยู่
มันตรงสิเสียหายหลายอย่างเลย
ว่าตัว ใครตัวตอนนั้นโชว์บ่ทันแล้วขนกองไอเลนนะ ไอ้ที่มาเปียกวันนี้จังมาสิกัดสีกัน สีออกกิน <laughs> ก็คักแล้ว ยาก
ได้มาก็ตอบแทนไป
มันไฟก็ได้
ล้าน
ในหลายตะเนาะ
ว่าจะเป็นเดือนไป
มื้อนี้ก็ทาน 10,000 เนาะ
แล้วก็ตั้งใจอยู่แล้ว การรับก็ได้อย่างนี้แหละ คนทำบุญนี่มันมาบ่ได้
ทาน 10,000
เฮ็ดไปปั๊บ คือว่ามาสิบ่ได้ตัวนี้ มันก็ต้องตอบแทนที่เรา เฮ็ดหลายได้หลาย เฮ็ดน้อยได้น้อย บ่เฮ็ดเลยบ่ได้จ้อย บ่ได้ดอก